ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับ มากับรายการไหว้พระพันวัดนะฮะซึ่งเป็น ช่องนะครับการเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับ นั่นก็คือการพาท่านผู้ชมนะครับ ไปไหว้พระที่วัดนะครับ ใน ในเมืองไทยเรานะครับ ซึ่งก็หลักๆแล้วก็จะเป็นทางภาคเหนือตอนบนนะครับ แต่ว่าเขาก็ครอบคลุมไปทั้งทั่วประเทศนะครับ ถ้าหากว่าผมได้มีโอกาสไปวัดไหนนะผมจะได้บันทึกนะครับ แล้วก็นำมาตัดต่อเรียบเรียง เพื่อแนะนำนะฮะพุทธสถานนะครับ เพื่อเป็นการปฏิบัติเป็นพุทธบูชานะครับ ในการ ทำหน้าที่นักสื่อนะฮะเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้สืบสถาพรต่อไปนะครับ วันนี้นะครับเป็นการพาท่านไปไหว้พระเป็นวัดวัดที่สามแล้วนะครับนะฮะนับแต่นับตั้งแต่เริ่มรายการนี้มานะครับ ซึ่งมีเขามีเป้าหมายอยู่ หนึ่งพัน วัดนะครับ ก็ใช้เวลา กี่ปีก็บ่ฮู้นะครับ <laughs> ก็เอาจนครบตามเป้าหมายนะฮะวันนี้เป็นวัดที่สามนะครับ ก็จะพาท่านไปไหว้พระที่เมืองเชียงรายนี่นะครับ ที่ตำบลระเวียงนี่นะครับ ที่นี่ครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็เป็นสถานที่เป็นประวัติศาสตร์ของการสร้างบ้าน แปลงเมืองที่เมืองเชียงรายแห่งนี้นะครับ โดยพ่อขุนเม็งรายนะครับ ได้มาใจบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อสำรวจ รอบตัวเมืองนะครับ เพื่อ สร้างนครเชียงรายแห่งนี้นะครับ ที่นี่ก็คือวัดพระธาตุจอมทองนั่นเองนะครับ ซึ่ง ที่นี่ก็จะมีสถานที่สำคัญก็จะเป็น เสาหลักเมืองนะฮะ ศูนย์กลางจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อยืนอยู่บนดอยจอมทองนี่ สามารถมองเห็น ตัวเมืองเชียงรายนะฮะทัศนียภาพแล้วก็ทำเลของการสร้างบ้านแปลงเมืองที่นี่นะครับ เหมาะสมยิ่งนักนะครับที่นี่จึงมีประวัติศาสตร์ของการสร้างบ้านแปลงเมืองที่นี้นะครับ วันนี้ผมพาท่านมาไหว้พระ รายการไหว้พระพันวัดนะครับ เป็นวัดที่สามแล้วนะครับนะฮะเราเริ่มกันมานะฮะเพื่อที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนาในสืบสถาพรต่อไปครับเฮาไปแอลไปไหว้พระที่วัดนี้กันดีกว่าครับ ขอพาท่านไปไหว้พระที่วัดพระธาตุดอยจอมทอง หรือวัดพระธาตุดอยตอง ที่ตั้งอยู่บนถนนอาจอำนวยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตามประวัติ เล่าไว้ว่าในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า พญามังราย เสด็จตามหาจ้างมงคลของพระองค์ที่พลัดหาย จนมาถึงยอดดอยทองหิมน้ำแม่กก พระองค์ทรงเห็นภูมิประเทศเป็นชัยภูมิที่งดงาม จึงโปรดให้ก่อปราการโอบดอยไว้โดยรอบ และก็ขนานนามว่าเมืองเจียงไฮ้ พระธาตุดอยจอมทองเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนาที่อยู่ในผังแปดเหลี่ยม ส่วนฐานประกอบด้วยฐานบัวถลาและฐานบัวประดับลูกแก้วอกไก่ ส่วนยอดบัลลังก์ย่อมุมไม้สิบสองโดยต่อด้วยปล้องไฉนปลียอดตามลำดับมีการประดับด้วยฉัตรตีนิยมในยุคหลังในช่วงที่พม่าเข้ายึดและกว่าปกครอง องค์เจดีย์ตั้งแต่ส่วนรองรับ องค์ระฆังขึ้นไปหุ้มด้วยทองจังโก้ ทำให้เกิดความสวยงามและก็สามารถปกป้องการเกิดตะไคร่น้ำบนองค์เจดีย์ได้โดย วิหารวัดพระธาตุดอยจอมทอง ก็เป็นศิลปะที่ผสมผสานกันระหว่างศิลปะล้านนาและก็ศิลปะของรัตนโกสินทร์ ครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือบริเวณนะครับเสาสะดือ เสาสะดือเมืองนะครับซึ่งตามอดีตนะครับ ชาวล้านนาในสมัยอดีตนะครับเมื่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับเปิดสร้างบ้านแปลงเมืองตรงนี้นะครับ ก็จะต้องมีการสร้าง สะดือเมืองหรือว่าเสาสะดือเมืองเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับในการสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ พญามังรายมหาราชนะครับพระองค์จึง ก่อน ก่อนที่จะสร้างเมืองเชียงรายนะฮะนครเชียงรายตรงนี้นะครับในอดีตนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่การสร้างบ้านแปลงเมืองจึงได้มีการสร้างสะดือเมืองตรงนี้นะครับ สะดือเมืองตรงนี้อยู่ที่วัดพระธาตุดอยจอมทองแห่งนี้นะครับก็เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ทีเดียวนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบที่ท่านเห็นนะครับก็จะเป็น เสา สะดือเมืองเหมือนกันนะครับแต่มีจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดลักนะครับหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดเสานะฮะซึ่งเป็นการสมมุตินะครับ จักรวาล เปรียบเทียบกับสมมติฐานนะครับทางจักรวาล ทางร้อยแปดนั่นเองนะครับ เสาหลักเมืองหรือว่าสะดือเมืองหรือว่าดือเมือง ซึ่งเจ้าเชียงรายได้ร่วมกัน สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสมหามงคลพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ และก็เพื่อเป็นการรำลึกนึกถึงพญามังรายผู้สร้างเมืองเจียงไฮ้ ในโอกาสเฉลิมฉลองเมืองเจียงไฮ้ครบเจ็ดร้อยยี่สิบห้าปี โดยนายอารามเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัด เจียงไฮ้ในสมัยนั้น ได้เป็นแม่งานร่วมกับหน่วยงานราชการเช่นสถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ องค์กรภาคประชาชนภาคเอกชนและก็รัฐบาลเยอรมัน เสาหลักเมือง ประกอบไปด้วยเสาหลักและก็ล้อมด้วยเสาบริวารจำนวนหนึ่งร้อยแปดต้น ตั้งอยู่บนรูปแบบสมมติฐานของจักรวาลอันเป็นคติที่มีมาตั้งแต่โบราณ ครับท่านครับก็สถานที่แห่งนี้นะฮะ นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายในเมืองเชียงรายแห่งนี้แล้วนะครับที่นี้ยังเป็น พุทธสถานที่สำคัญนะครับทางประวัติศาสตร์และก็อดีต อันยาวนานของการ ก่อสร้างโบราณสถานแห่งนี้นะครับก็คือองค์พระธาตุดอยจอมทองแห่งนี้นั่นเองนะครับณวันนี้นะฮะตอนนี้ทุกๆคนนะครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับได้เดินทางมาที่นี่เพื่อชมความงามของ พุทธสถานแห่งนี้นะครับแล้วก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระธาตุองค์พระธาตุดอยจอมทองนี้แล้วก็ ไปกราบไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือศาลหลักเมืองหรือว่าสะดือเมืองของเมืองเชียงราย ที่นี้ ก็ผมเองนะครับเพจคนเหนือ YouTube นวงศ์ก็ได้เปิดช่องทาง channel นี้นะครับบอกว่าจะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook ของ นายยุทธภูมินามวงศ์แล้วก็ทาง แฟนเพจนะครับ ชื่อเพจว่าเพจคนเหนือนะฮะก็จะเป็น ช่องทางที่จะเผยแพร่ สถานที่สำคัญวัดวาอารามต่างๆนะครับในบวรพระพุทธศาสนานะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับเพื่อท่านได้ รับทราบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อเป็นการ เผยแพร่พระพุทธศาสนาคือดำรงสืบสถาพรต่อไปครับสวัสดีครับ